ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราเองก็ได้ริเริ่มโครงการเมืองพลังงานพอเพียง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาให้เกิดต้นแบบของชุมชน ซึ่งบริหารจัดการตามหลักของวิถีพอเพียงอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ จากการที่เราได้ทำโครงการร่วมกันเนี่ยก็เห็นว่าการมีส่วนร่วมของเทศบาลนะครับของชุมชนของครูของอาจารย์ของนักเรียนเนี่ยก็เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จได้เกิดชุมชนต้นแบบนะครับในเรื่องการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เกิดหลักสูตรท้องถิ่นในวิชาพลังงานและภัยพิบัติของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับได้เรียนอย่างจริงจังนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเกิดนวัตกรรมทาง ด้านพลังงานนะครับการจัดการขยะพลาสติกของชุมชนนะครับโดยใช้พลังงานทดแทนจากธรรมชาติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีจุดเรียนรู้พลังงานทดแทนต่างๆ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการทำศูนย์เรียนรู้ที่บูรณาการเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของเทศบาลนะครับ ที่ชุมชนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะครับตลอดจน พนักงานของปตท.เองก็ได้นำความรู้ ที่เรามีอยู่เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มาจัดอบรมให้กับชุมชน ในนามของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับท่าน นายกเทศมนตรีท่านผู้บริหารของ เทศบาลตำบลปริกนะครับคุณครูอาจารย์ ผู้ปกครองนักเรียนต่างๆนะครับที่ได้มีส่วนร่วมตลอดจนพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีส่วน ทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ท้ายที่สุดนี้ผมก็ใคร่ขอส่งมอบ โครงการเมืองพลังงานพอเพียงให้กับเทศบาลตำบลปริก และ ชาวปริกทุกท่านนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกับชุมชนและเป็นตัวอย่างที่ดีให้ชุมชนอื่นๆได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมากครับ